สวัสดีครับนักเรียน อยู่กับครูณสื่อณัฐพลกิจจาธนากรในรายวิชาภูมิศาสตร์ครับ เราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ โดยเรื่องที่เราจะมาเรียนกันคือเรื่องความสำคัญนะครับของการรู้ตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆเรื่องนี้ครับอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ส 5.1 ครับเข้าใจลักษณะทางกายภาพของโลกและความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งซึ่งมีผลต่อกัน ใช้แผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ในการค้นหาวิเคราะห์และสรุปข้อมูลตามกระบวนการทางภูมิศาสตร์ ตลอดจนใช้ภูมิสารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดครับเป็นตัวชี้วัดส 5.1 ป 2/2 ระบุตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในแผนผังแผนที่รูปถ่ายและลูกโลก เรื่องนี้ครับมีจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อแรกเลยนะครับนักเรียนก็คืออธิบายครับวิธีการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนาะในการบอกตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆข้อที่2ครับวิเคราะห์ความสำคัญของการรู้ตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆรวมถึงครับเห็นความสำคัญของการรู้ตำแหน่ง และลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆ เราจะเรียนอะไรกันบ้างครับชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะเราเนี่ยจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของตำแหน่งและลักษณะความสัมพันธ์นะครับของสิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่บนอะไรบ้างมาทบทวนกัน 1. แผนที่ครับ 2. รูปถ่าย 3. แผนผังและ 4. ลูกโลกครับเราจะมาทบทวนกันเนาะว่าเรื่องที่เราเรียนกันไปเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่เราเรียนกันไป มันสุดยอดแค่ไหน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วครับครูอยากจะชวนนักเรียนครับลองเนาะไปทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับแผนผังแผนที่รูปถ่ายนะครับแล้วก็ลูกโลกจำได้กันบ้างไหม หลายคนจำได้เก่งมากนะครับใครจำไม่ได้กลับไปอ่านกลับไปทบทวนเรื่องนี้กันด้วยนะเรามาเริ่มกันครับที่สิ่งนี้ครับเรียกว่าอะไรจำกันได้ไหม แผนอะไร แผนผังถูกต้องเป็นแผนผังของสถานที่ไหนเดาซิ โรงเรียนแน่ๆเลยใช่ไหมครับ แล้วแผนผังคืออะไรจำกันได้บ้างไหม อะไรนะ จำลองที่ตั้งย่อส่วน ได้นะครับเป็นแบบที่เขียนย่อนะครับพื้นที่จริงโดยแสดงรายละเอียดของสิ่งต่างๆในลักษณะของสัญลักษณ์ครับใช้แสดงพื้นที่หรือนะครับ พื้นที่นั้นเนี่ยจะมีบริเวณที่ไม่กว้างมากนักนะครับ ต่อมาครับแผนผังเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้าง อะไรนะ ที่ตั้งถูกต้องมีอะไรอีกมีอะไรอีก ใช้สัญลักษณ์บอกสิ่งต่างๆเก่งมากนะครับในรูปเราจะเห็นมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง มีเสาธงใช่ไหม อะไรนะรถยนต์ สวนหย่อมถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนผังสามารถบอกตำแหน่งที่ตั้งทิศนะครับ ความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆเนาะโดยใช้สัญลักษณ์เป็นตัวแทนด้วยต่อมาจำได้ไหมนะครับว่านี่คือแผนอะไรบอกครูซิ แผนที่ แล้วแผนที่คืออะไร อะไรนะ แผนที่นะครับก็คือเครื่องมือนะครับทางภูมิศาสตร์ที่แสดงลักษณะต่างๆบนพื้นโลกครับโดยการย่อส่วนเนาะให้เล็กลงเนาะบางทีเนี่ยโอ้โหอยู่บนกระดาษแผ่นเดียวเลยใช่ไหมแล้วเขาย่อด้วยการใช้มาตราส่วนต่างๆครับรวมถึงการใช้สัญลักษณ์แสดงสิ่งต่างๆเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามีมาตราส่วนบอกไว้นะครับมีสัญลักษณ์บอกไว้นะครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นละติจูดและก็ลองจิจูดนั่นเอง แผนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรกับเราบ้างครับ แผนที่สามารถบอกทั้งตำแหน่งครับระยะทิศทางบอกได้ไหมได้นะครับรวมถึงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆก็บอกเราได้ด้วยครับ จำแผนที่และแผนผังได้แล้วใช่ไหมครับเราไปดูกันต่อครับสำหรับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ต่อไปนั่นก็คืออะไรลูก เป็นภาพเลยใช่ไหมอันนี้เราถึงเรียกว่า รูปถ่ายครับ รูปถ่ายเป็นยังไงบ้างเราเห็นอะไรบ้างเห็นภูเขาเห็นต้นไม้ เห็นระบบชลประทานแม่น้ำ พื้นที่เกษตรเก่งมากบ้านคน ถูกต้องครับและนี่ครับคือรูปถ่ายครับเป็นแผ่นภาพที่เอาไว้บันทึกนะครับภาพเนาะด้วยอะไรครับ บางครั้งก็ด้วยกล้องบางทีก็ด้วยกล้องที่ติดอยู่กับโดรนเนาะเอาไว้บอกรายละเอียดของสิ่งต่างๆในพื้นที่ตามความเป็นจริงได้ด้วยครับโดยรูปถ่ายนั้นนะครับให้ข้อมูลได้เยอะเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น ที่ตั้งครับทิศ ระยะรวมถึงความสัมพันธ์นะครับของสิ่งต่างๆเนาะเช่นอะไรครับ เราเห็นหมู่บ้านนะครับของชาวบ้านเนี่ยอยู่ติดติดกันเลยนะครับแล้วก็มีนะครับทางด้านนะครับทิศตะวันออกใช่ไหมครับ จะมีพื้นที่ทำการเกษตรด้วยนะครับและทิศเหนือครับไปด้านเหนือเลยก็เป็นภูเขานั่นเองโอเคนะครับและนี่ก็คือรูปถ่าย และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ต่อไปนะครับอันนี้เรียกว่าอะไรทรงกลมๆทำมาจากพลาสติกบ้างนะครับเรซินบ้างแก้วบ้างเราเรียกว่า ลูกโลกครับลูกโลกคืออะไรลูกจำลอง เป็นหุ่นจำลองนะครับโดยใช้แสดงสันฐานของโลกมีลักษณะเป็นทรงกลม โดยลูกโลกครับให้ข้อมูลเรื่องอะไรกับเราได้บ้างเป็นกลมๆแบบนี้ก็ต้องให้ข้อมูลในเรื่องของสันฐานของโลกครับซึ่งจะต่างจากแผนที่ที่ราบใช่ไหมอันนี้เป็นทรงกลมเนาะและนอกจากนี้เนี่ยสีนะครับของ พื้นที่ต่างๆนะครับก็ยังบอกเราได้เช่นสีเขียวเป็นที่ราบนะครับสีฟ้าสีน้ำเงินเป็นทะเลมหาสมุทรและสีน้ำตาลเข้มเป็นเทือกเขานั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างเราจำกันได้แล้วเนาะกับเรื่องของแผนผังแผนที่รูปถ่ายและลูกโลก ครูครับอยากให้นักเรียนเนี่ยลองไปหาของจริงมาเลยเนาะมานั่งศึกษาดูมาลองจับต้องดูนะครับสำหรับคนที่สามารถหาได้แต่ใครที่หาไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เนาะเราสามารถ search นะครับดูข้อมูลต่างๆเนาะในอินเทอร์เน็ตได้นะครับในโลกอินเทอร์เน็ตอันกว้างไกลก็จะมีการบ่งบอกหรือบางทีเนี่ยเราก็อาจจะดูนะครับใน Channel YouTube เนาะก็อาจจะมียูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาใช้ประโยชน์โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ในด้านการท่องเที่ยวเนาะบางทีเขาต้องใช้รูปถ่ายเขาต้องใช้แผนที่แผนผังอยู่ตลอดเวลานะครับมันน่าสนใจจริงๆกับเรื่องนี้นะครับหรือง่ายกว่านั้นครับนักเรียนหยิบหนังสือแบบเรียนกรีดกรายกระดาษออกมานะครับเป็นหนังสือแบบเรียนที่มีคุณภาพจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.แน่นอนนะครับเป็นหนังสือแบบเรียนที่นักเรียนเนี่ยจะได้ทั้งความรู้นะครับแล้วก็ได้เห็นภาพสวยๆมากมายนะครับบอกเลยหยิบขึ้นมาครูให้เวลา5นาทีแล้วกลับมาเจอกันครับ แน่นอนครับนักเรียนนะครูเชื่อว่าใช้เวลา5นาทีเนี่ยในการไปศึกษานะครับในเรื่องของแผนผังแผนที่รูปถ่ายแล้วก็ลูกโลกมาแล้วเนาะ สำหรับคำถามแรกครับที่ครูอยากจะรู้เลยก็คือเรื่องของความสำคัญครับนักเรียนคิดว่าเนาะ แผนที่นะครับแผนผังลูกโลกรูปถ่ายนั้นนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ย สามารถบอกตำแหน่งได้ไหมบอกได้ระยะทิศบอกได้ไหมได้ลักษณะทางกายภาพล่ะก็บอกได้บอกแล้วมีความสำคัญอย่างไร ความสำคัญมีมากมายเลยถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่น ทำให้เรารู้ตำแหน่งครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์อยู่กับสิ่งรอบๆนะครับหรือได้รับอิทธิพลจากอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น เราเห็นตึกสูงตึกนั้นไหมครับที่มีหมุดปักอยู่ ตึกนั้นเนี่ยนะครับชั้นบนๆเนี่ยโอ้โหคนน่าจะชอบเลยเพราะมองออกไปแล้วเห็นทะเลที่ไกลออกไปครับ เป็นทัศนียภาพที่สวยงามนะครับแล้วก็ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวถ้าตึกนั้นเป็นโรงแรมเนี่ยฝั่งที่หันหาทะเลเนี่ยน่าจะมีราคาสูงเลยแหละเพราะเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจดูทะเลเพลินๆเนาะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งสมมติว่าด้านหลังเนี่ยเป็นภูเขาเนาะก็อาจจะนะมีการจองน้อยกว่าก็ได้นะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเลยนะครับในเรื่องตำแหน่งนั้น ต่อมาครับ ตำแหน่งที่ตั้งของท่าเรือบริเวณชายฝั่งครับจะมีเรือสินค้าจอดอยู่บริเวณท่าเรือ นะครับเราจะเห็นนะครับว่ามีเรือเยอะแยะมากมายที่ขนส่งสินค้าเนี่ยก็จะไปจอดบริเวณนั้นบริเวณนั้นก็น่าจะมีผู้คนนะครับไปประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยอยู่มากมายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถนะครับรู้ตำแหน่งได้จากนะครับรูปถ่ายรูปนี้ได้ไหมรู้นะครับแล้วก็รู้ความสัมพันธ์ของผู้คนได้เลยไหมก็รู้ได้เช่นเดียวกันครับ การรับรู้ระยะทางใกล้ไกลเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดเนาะเวลาการเดินทางยกตัวอย่างสมมุติบอกว่าอันเนี้ยเราเปิดนะครับแอปพลิเคชันที่เป็นแผนที่ขึ้นมาแล้วก็ปักหมุดนะครับจากจุดเริ่มต้นถึงปลายทางเราก็จะรับรู้ถึงความใกล้ไกลนะครับของสถานที่นั้นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาครับรูปถ่ายรูปนี้บอกอะไรเราครับ พระพุทธรูปอยู่ใกล้ ริมแม่น้ำและมีบ้านเรือนผู้คนมากมายอยู่ใกล้กับวัดดังนั้นเนี่ยก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าวัดนี้เนี่ยอาจจะเป็นวัดเก่าคนสมัยก่อนเดินทางด้วยเรือใช่ไหมก็อาจจะพายเรือนะครับหรือล่องเรือเนี่ยมาลงที่ท่ามาไหว้พระรวมถึงวัดเนี่ยนะครับเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาคนก็อยากจะมาอยู่ใกล้ใช่ไหมครับก็เลยมีการตั้งชุมชนตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับวัดเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรก ต่อมาครับแผนผังครับเราจะเห็นว่าโรงเรียนก็อยู่ใกล้กับวัดนะในแผนผังนี้นะครับธนาคารอยู่ไกลจากทุ่งนาสวนสาธารณะอยู่ใกล้กับธนาคารและโรงพยาบาลบอกอะไรเราได้ครับ โรงเรียนอาจจะมีความใกล้ชิดกับวัดใช่ไหมวัดกับโรงเรียนอาจจะมีกิจกรรมร่วมกัน ธนาคารคงไม่ไปอยู่กลางทุ่งนาเนาะไกลเกินไปนะครับคนเนี่ยก็คงไม่สะดวกไปฝากเงินเนาะดังนั้นธนาคารจึงอยู่ไกลจากทุ่งนาเช่นเดียวกันนะครับสวนสาธารณะเป็นพื้นที่หย่อนใจของทุกคนนะครับในการพักผ่อนหย่อนใจดังนั้นเนี่ยนะครับการที่อยู่ใกล้กับธนาคารโรงพยาบาลรวมถึงชุมชนเนี่ยก็นับว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียว ต่อมาครับรูปถ่ายรูปนี้ครับ บอกทิศทางเราได้ไหมบอกได้ครับการที่รูปถ่ายรูปนี้เนี่ยสามารถบอกทิศนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถนะรู้เส้นทางหรือทิศทางจากจุดสังเกตนะการเดินทางของเราเนี่ยก็จะไม่หลงทางใช่ไหมครับ สมมุติบอกว่าเราจะเดินทางนะครับจากรูปถ่ายรูปนี้เนี่ยนะเราก็จะวางแผนได้ว่าเราควรจะเดินทางบริเวณพื้นที่ที่มีถนนถูกไหมบริเวณไหนที่มีนะครับแม่น้ำไหลผ่านเราก็อาจจะขับรถผ่านไปไม่ได้เราก็ต้องวางแผนว่าต้องไปบริเวณที่มีสะพานไหมนะครับอยู่ทิศไหนล่ะทิศเหนือหรือทิศตะวันออกใช่ไหม เป็นแม่น้ำเหมือนกันนะครับ แม่น้ำนะครับบอกอะไรเราครับ แม่น้ำเจ้าพระยามีคนตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่นทางด้านทิศตะวันออกหรือด้านขวามือของแม่น้ำในขณะที่พื้นที่ทางการเกษตรส่วนใหญ่นั้นอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำนั่นเองนะครับชุมชนความเป็นเมือง ก็ปรากฏอยู่ทางทิศตะวันออกในขณะที่ธรรมชาตินะครับรวมถึงอาชีพเกษตรกรรมก็สามารถทำได้ทางทิศตะวันตกครับ แผนผังนี้บอกอะไรเราบอกครูซิ เป็นแผนผังของโรงเรียนครับ เราก็จะรู้ได้ว่าสมมติถ้าเรายืนอยู่บริเวณหน้าเสาธงครับเราจะไปสนามฟุตบอลเราต้องไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ ทิศใต้อย่างแน่นอนนะครับสนามฟุตบอลอยู่ทางทิศใต้ของเสาธงครับ รูปถ่ายนี้ล่ะ ทำให้เรารู้ลักษณะทางกายภาพเนาะว่าในภาพนี้นะครับมีภูมิประเทศเป็นยังไง เป็นชายฝั่งทะเลนะครับภูมิประเทศแบบชายฝั่งทะเลอากาศก็น่าจะ อาจจะร้อนเหมือนกันเนาะ แต่ฤดูฝนก็มีฝนใช่ไหม มีแหล่งน้ำไหมก็มีทะเลนะแล้วก็มีพืชพันธุ์ทางธรรมชาติอาจจะมี ความต่างใช่อาจจะมีมะพร้าวเยอะใช่ไหมริมทะเลนะครับหรือนะครับอาจจะมีต้นปาล์มต่างๆได้นะครับและทำให้เราเห็นเนาะว่ามีทั้งเรือท่องเที่ยวแล้วก็เรือประมงของชาวบ้าน จากรูปนะครับเป็นลูกโลกเนาะแล้วก็แผนที่ครับพูดถึงสีครับสีฟ้าครับบอกอะไรครับ แน่นอนครับนักเรียนสีฟ้าในแผนที่และลูกโลกเนาะจะแสดงภูมิประเทศที่เป็นทะเลนะครับแล้วก็มหาสมุทรด้วยใช่ไหมครับ แล้วนะครับสีน้ำตาลล่ะสีน้ำตาลเข้มบอกอะไรเราครับนักเรียน สำหรับนะครับสีน้ำตาลเข้มในแผนที่และลูกโลกเนี่ยจะแสดงภูมิประเทศนะครับที่เป็นภูเขาสูงนะครับรวมถึงเทือกเขาสูงด้วยเนาะยิ่งเข้มยิ่งสูงครับ เมื่อนักเรียนครับสามารถที่จะรู้แล้วนะครับว่าเอ๊ะ ลูกโลกแผนผังแผนที่นะครับหรือรูปถ่ายนั้นมีประโยชน์ทางภูมิศาสตร์อย่างไรครูอยากให้นักเรียนลองวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาแผนผังแผนที่รูปถ่ายและลูกโลกโดยโยงเส้นความสัมพันธ์ครับ เราเห็นอะไรบ้าง แผนผังกับ แผนที่ครับ ครูให้ keyword 2คำครับคือแสดงข้อมูลพื้นที่ที่กว้างมากกับแสดงข้อมูลพื้นที่ที่ขนาดเล็ก นักเรียนลองขีดซิอันรูปไหนครับระหว่างรูปของ แผนผังกับแผนที่อันไหนแสดงพื้นที่ได้กว้างกว่ากันครับ อะไรนะ ถูกต้อง แผนที่ครับแสดงพื้นที่ได้กว้างมากในขณะที่พื้นที่เล็กๆนั้นเราใช้ แผนผังครับโอเคนะต่อมาครับ เป็นรูปถ่ายกับ ลูกโลกครับ แสดงข้อมูลในพื้นที่จริงกับจำลองลักษณะของโลก อะไรแสดงพื้นที่จริงครับซ้ายมือแน่นอนครับรูปถ่ายในขณะที่จำลองลักษณะของโลกเป็นทรงกลม ทำให้เราเห็นสันฐานของโลกก็ใช้ลูกโลกครับเป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมนี้ถูกทุกข้อไหมถูกทุกข้อเลยเก่งมากครับอีกหนึ่งกิจกรรมครับครูอยากให้นักเรียนเนาะอ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถามโดยใช้เครื่องหมายถูกครับนักเรียนขีดถูกนะ ในภาพที่ถูกต้องโอเคปะโอเคนะครับเหตุการณ์มีอยู่ว่าอาคินครับ อาคินและครอบครัวเดินทางไปเที่ยวทะเลฉันจะไปลอยทะเลเบาๆอาคินควรใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ใดในการวางแผนในการเดินทางไปทะเลของครอบครัวครับระหว่าง A ลูกโลกกับ B แผนที่ครับ อาคินควรใช้อะไรจะไปทะเลฉันจะพาเธอลอยไปทะเล ใช้ A หรือ B ตอบ ใครตอบ A ทำเครื่องหมายถูก ใครตอบ B ทำเครื่องหมายถูก อะไรนะ B เก่งมากใครตอบ B ถูกต้องนะครับเรามาดูเหตุการณ์ต่อไปกันเลยดีกว่าอิงฟ้าต้องการศึกษาลักษณะทางกายภาพของโลกอิงฟ้าควรเลือกศึกษาจากเครื่องมือใดลักษณะทางกายภาพของโลกระหว่าง A ลูกโลกกับ B ภาพถ่ายครับ ถ้าเป็นอิงฟ้าจะใช้อะไรระหว่างรูปโลก กับภาพถ่ายในการศึกษาลักษณะทางกายภาพของโลกใครตอบ A ทำเครื่องหมายถูก ใครตอบ B ทำเครื่องหมายถูกคำตอบก็คือ ทดา A เป็นคำตอบที่ถูกต้องใครถูกบ้าง สุดยอดเก่งมากครับ เหตุการณ์ต่อไปครับพีรยุนะครับพีรยุต้องการทราบว่ารอบๆชุมชนมีสถานที่สำคัญใดตั้งอยู่บริเวณใดบ้าง พีรยุเนาะจะศึกษาชุมชนต้องใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เครื่องมือใดครับระหว่างแผนผังกับแผนที่ แผนผังกับแผนที่ใครตอบ A ทำเครื่องหมายถูก ใครตอบ B ทำเครื่องหมายถูก จะศึกษาชุมชนที่ตั้งใช้ ทดา A ถูกต้องแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมนี้ถูกทุกข้อไหมถูกทุกข้อเลยขอมอบแต้มบุญให้เลยจ้าเก่งมากเลยจ้า อีกหนึ่งกิจกรรมที่ครูอยากให้ทำครับให้นักเรียนครับ สรุปเนาะความสำคัญของการรู้ตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่บนแผนที่รูปถ่ายลูกโลกและก็แผนผังด้วยนะเป็นแผนภาพความคิดครับนักเรียนคิดว่ามีความสำคัญอย่างไร ข้อแรกเลยนะครับ การรู้ตำแหน่งนะครับและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆเนี่ยนะจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่รอบๆอย่างไรบ้าง นะครับแล้วก็ได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้าง ต่อมาครับ ทำให้เรารับรู้นะครับระยะทางนะครับหรือระยะของสิ่งต่างๆเนาะใกล้ไกลใกล้ไกลกับอะไรบ้างนะครับจากสิ่งที่เราเป็นจุดสังเกต 3 ครับ การรู้ทิศของสิ่งต่างๆครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับรู้เส้นทางหรือทิศทางในการเดินทางเนาะไปไหนก็ไม่หลงนะครับเพราะรู้ทิศรู้ทางนั่นเองและนะครับ การรู้ลักษณะทางกายภาพจะทำให้เราทราบนะครับข้อมูลกับเกี่ยวกับพื้นที่ด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านภูมิประเทศภูมิอากาศแหล่งน้ำพืชพันธุ์ทางธรรมชาติเนาะทำให้เรานะสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยว่าผู้คนบริเวณนั้นมีการดำเนินชีวิตอย่างไรมีวัฒนธรรมมีสังคมเป็นแบบไหนในพื้นที่นั้นๆนะครับดังนั้นนะอันนี้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยมีประโยชน์มากเลยทีเดียว เมื่อนักเรียนนะครับสามารถสรุปความสำคัญนะครับของการรับรู้ตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพได้แล้วครูอยากจะชวนนักเรียนมาประเมินค่าบทเรียนนี้ผ่านคำถามนี้ครับ นักเรียนจะช่วยแนะนำวิธีสังเกตหรือนะครับการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์แก่ผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง แนะนำยังไงดี แนะนำให้ใช้ให้ถูกใช่ไหมจะดูพื้นที่เล็กๆใช้แผนผังดีกว่าเนาะในการเดินทางอาจจะใช้แผนที่ใช่ไหมครับหรือจะดูโลกทางโลกก็อาจจะใช้ลูกโลกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนาะต้องแนะนำนะครับการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยให้ง่ายสะดวกนะครับแล้วก็ให้ได้ข้อมูลชัดเจนที่สุดถูกต้องที่สุดนะครับและที่สำคัญเนาะต้องเลือกเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ให้เหมาะนะครับกับเรื่องที่จะศึกษาด้วย เมื่อนักเรียนประเมินค่าบทเรียนนี้ได้แล้วครูอยากจะชวนนักเรียนครับมาทำ กิจกรรมนะครับมาปฏิบัติในการทำใบงานนี้เลยครับ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กับเพื่อนครับร่วมกันศึกษาลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆโดยนะครับใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์1ชนิดแล้วก็บันทึกในใบงานที่มีชื่อว่าใบงานเรื่องการศึกษาลักษณะทางกายภาพโดยใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับโดยในใบงานครับจะมีข้อมูล1เลยก็คือเครื่องมือนะครับที่เราใช้ศึกษาเนี่ยคือเครื่องมืออะไร ต่อมาครับข้อมูลครับข้อมูลที่เราได้จากการใช้เครื่องมือนั้น นะว่าเราใช้เนี่ยสมมติเราใช้แผนผังเนี่ยเราได้ข้อมูลอะไรเราใช้ลูกโลกเราได้ข้อมูลอะไรสุดท้ายครับประโยชน์ที่ได้รับครับประโยชน์ที่ได้รับมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับทำให้เราสามารถระบุตำแหน่งได้ทำให้รู้ลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ได้จัดการพื้นที่จัดการที่ดินได้เดินทางได้ไม่หลงทางเป็นต้นนะครับและนี่แหละครับคือชิ้นงานที่แสนเลิศเลอชิ้นงานเรื่องการศึกษาลักษณะทางกายภาพโดยใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ครับเมื่อนักเรียนสามารถนะครับปฏิบัติได้แล้วครูอยากจะชวนนักเรียนครับมาสรุปบทเรียนนี้ ด้วยกัน 1 2 3 การรู้ตำแหน่ง และลักษณะทางกายภาพ ทำให้เรารู้ความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆในพื้นที่ รู้ระยะทาง ทิศ และสภาพแวดล้อมในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องและชัดเจน นี่แหละครับประโยชน์และใจความสำคัญที่เรามาเรียนเรื่องนี้กันครับเมื่อนักเรียนมีองค์ความรู้และสรุปบทเรียนได้แล้วครูอยากจะชวนนักเรียนครับมาทำกิจกรรมที่จะทำให้คนในสังคมเนี่ยเกิดการตระหนักถึงความสำคัญของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ด้วยผ่านกิจกรรม โลกสวยด้วยมือของเรา สำหรับกิจกรรมโลกสวยด้วยมือของเราครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะครับในการเลือกเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่สนใจมาสักหนึ่งชนิดครับนักเรียนจากนั้นเนี่ยทำเป็น mind mapping แผนภาพความคิดเกี่ยวกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ว่ามีประโยชน์อย่างไรใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับบางทีเนี่ยประโยชน์ที่ใกล้ๆตัวประโยชน์ที่เฉพาะตัวเนี่ยอาจจะทำให้คนในสังคมได้เห็นว่าเอ้ยจริงๆอ่ะ ลูกโลกมีประโยชน์มากกว่าที่เขาคิดนะแผนผังเนี่ยนอกจากทำให้เรารู้นะครับตำแหน่งแล้วเฮ้ยมันมีประโยชน์มากกว่านั้นเลยหรือแม้กระทั่งรูปถ่ายถ้านักเรียนสามารถนำรูปถ่ายในชุมชนนะครับรูปถ่ายของพื้นที่นะครับที่นักเรียนสนใจเนี่ยมาระบุทิศทางกำหนดตำแหน่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์นะครับในการท่องเที่ยวก็ตามในการเดินทางต่างๆก็ตามเนาะถ้านักเรียนนำข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไปโพสต์นะครับในช่องทางออนไลน์โซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับใน TikTok Instagram Pinterest นะครับหรือ Snapchat เนี่ยนักเรียนเนี่ยก็จะช่วยนะครับทำให้คนเนี่ยเกิดความรู้นะครับเกี่ยวกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ว่าบางครั้ง แผนที่และลูกโลกมีประโยชน์มากกว่าที่คิดอย่าลืมทำกิจกรรม โลกสวยด้วยมือของเรานะจ๊ะ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เผยแพร่ความรู้ให้กับสังคมได้เกิดประโยชน์แล้วครูอยากจะชวนนักเรียนมาประเมินค่าความรู้ของตัวเองผ่านคำถามแรก เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ในข้อใดครับใช้ศึกษาลักษณะภูมิประเทศทำให้เรารู้ลักษณะภูมิประเทศด้วย 1 เข็มทิศครับ 2 แผนผังหรือ 3 แผนที่กายภาพครับพร้อมไหม ครูให้เวลานะนึกนิดนึง อ่ะถ้าพร้อมแล้ว ชูนิ้วนะครับในข้อที่จะตอบ 1 2 3 ตอบข้อ ถูกต้องข้อ 3 เก่งมากๆแน่นอนครับแผนที่ทางกายภาพจะทำให้เราเนี่ยรู้นะครับลักษณะภูมิประเทศความสูงต่ำต่างๆนะครับหรือบางครั้งรู้นะครับโดยใช้สีเป็นสัญลักษณ์นะครับน้ำตาลเข้มมากๆสูงมากๆสีเขียวเป็นที่ราบสีฟ้าเป็นน้ำทะเลนั่นเอง อีกสักหนึ่งข้อครับ แผนผังและแผนที่ครับมีความต่างกันนะ ต้องรู้แล้วนะแผนผังเป็นยังไง พื้นที่เล็กๆแผนที่พื้นที่กว้างกว่าไหมหรือเปล่านะครับระหว่างข้อ1ครับการบอกทิศครับเครื่องหมายบอกทิศบอกคนละทิศไหมนะทิศเหนือหรือเปล่าข้อ2ครับรายละเอียดของพื้นที่ ถ้าเราดูแผนที่โรงเรียนเนี่ยมันจะเห็น รายละเอียดได้ไหมนะหรือนะครับ3ครับการบอกตำแหน่งที่ต่างๆนะครับ แน่นอนนะครับ ความต่างก็คือ1 2 3ยกนิ้วเลยครับ เก่งมากนะครับข้อ2เนาะแน่นอนนะครับถ้าเราดูแผนที่โรงเรียนกับแผนผังโรงเรียนเนี่ยรายละเอียดต่างกันอย่างแน่นอนนะครับแผนที่เนี่ยอาจจะแบบโอ้โห บอกตำแหน่งได้แค่นั้นแหละไม่รู้เลยนะครับว่ามีอะไรอยู่ในโรงเรียนของเราในขณะที่แผนผังครับบอกพื้นที่นะครับในโรงเรียนได้ละเอียดกว่านะครับเพราะว่าแผนผังเนี่ยแสดงพื้นที่ข้อมูลนะครับขนาดเล็กได้ดีกว่าแผนที่เนาะแผนที่จะแสดงพื้นที่ข้อมูลที่กว้างกว่านั่นเอง จากบทเรียนนี้ครับครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยก็คงเห็นถึงความสำคัญนะครับของการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนาะนักเรียนเนี่ยคงจะชอบนะครับในการศึกษาแผนผังแผนที่รูปถ่ายหรือลูกโลกมากขึ้นนะครับและนักเรียนเนี่ยคงจะใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเนาะบางคนมีอยู่ที่บ้านเนี่ยเนาะไม่ใช่แค่แปะฝาบ้านนะครับหรือเอาไว้หมุนเล่นใช่ไหมครับแต่เราเนี่ยสามารถท่องโลกกว้างรู้รายละเอียดรู้ความสัมพันธ์ต่างๆจากเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เหล่านี้ได้และที่สำคัญเนาะใช้นะครับหรือสังเกตจนเป็นชีวิตจิตใจโตขึ้นเราอาจจะเป็นคนชอบสำรวจโลกมีความรู้รอบตัวมากขึ้นจากลูกโลกกลมๆภายในมือลูกเดียวนี้ก็ได้สำหรับบทเรียนนี้สวัสดีครับ